สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวมานาเดอร์นะคะ อยู่ที่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลนะคะ เรามาดูบรรยากาศภายนอกร้านคาเฟ่กันนะคะ บรรยากาศอยู่กลางทุ่งนานะคะ ข้าวกำลังเขียวขจีเลย เป็นคาเฟ่ อีกคาเฟ่หนึ่งนะคะ ที่ควรจะ มาลองดูนะคะ จะอยู่ใกล้กับ พระใหญ่ของเขื่องในนะคะ ถ้า มองด้านนี้จะเห็นพระใหญ่นะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ ค่ะ หลังพระใหญ่นะคะ นี่ อากาศกำลังดีนะคะ ไม่ร้อนมาก เห็นไหมคะ นี่ ด้านหลัง ซูมให้ดู ครึ้ม เหมือนอากาศจะครึ้มๆนะคะ นี่คือ ตัว คาเฟ่นะคะ ข้างในจะเป็นแอร์นะคะ ข้างนอกก็จะเป็น อากาศแบบ โซน outdoor นิดนึงนะคะ ข้างนอก ดูดูหาใหญ่จัง มีที่ให้นั่งถ่ายรูปนะคะ ตรงนี้ โอ้ แล้วก็ตรงนี้ก็มา อู้ อากาศกำลังดีเลยค่ะ ค่ะ ใครที่ผ่านมาทางอำเภอเขื่องในนะคะ มาแวะเที่ยวได้นะคะ งั้น งั้นวันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย